สวัสดีครับ ผมจ่าผือกะลาสี MC นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถของพี่เกมกาดำกะลาสี MC นะครับ เป็น V-Star Yamaha V-Star พันร้อยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ครับพี่ ไป
สักคลิป ไปไหมไปจริงไหม
กำลังถ่ายเลยพี่พวกผมกำลังถ่ายครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ขอสัมภาษณ์ วันนี้ทานข้าวกับอะไรครับ
แกงจืดไข่เจียว ไก่บ้านผัดเผ็ด ปลาทอด ขาดไม่ได้เลยเนี่ยแตงกวา
นี่นะครับจะมา รีวิวนะฮะนี่เป็น Yamaha V-Star จะเป็นรุ่นเดียวกันกับ Drag Star พันร้อยตัวนี้เครื่องพันร้อยเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสเปคเมกา มันต่างกันยังไงนี่ฮะมาดูที่ล้อแม็ก ล้อแม็กตัวนี้นะฮะถ้าเป็น Drag Star มันจะเป็น ล้อซี่ลวด แต่ว่าอันนี้มันเป็นสเปคเมกา V-Star จะเป็นล้อแม็ก
ครับผม
แล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี้จะแบนกว่าของ Drag Star
อ่า
อันนี้สังเกตดีๆจะเป็นลายไฟครับ
อ๋อเป็นลายไฟ
ครับ
แล้วถ้าเป็น ไลน์แมนอะไรเงี้ย
ไลน์แมนจะไปส่งของครับ
อ๋อเป็นส่งของ
อันนี้ล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็มั่วเหมือนกัน
คันนี้มีทำอะไรเสริมบ้างครับ
นี่จะเป็น อ่าคาร์บูเรเตอร์ของ Harley Davidson แล้วก็เป็น
อ๋อ
กรองของ Harley Davidson อ่า เอช ดี
เอช ดีเป็น
ครับ
Harley Davidson
ครับ
ออกเสียงไงนะครับ Harley Harley Davidson
แล้วก็ แต่ฝรั่งเขาจะเรียกฮาร์ลี่แต่ว่า
ฮะ
ตามภาษาคนไทยจะเรียกฮาร์เลย์
อ๋อ Harley
แล้วก็แฮนด์ ตุ๊กตาแฮนด์ของ Harley Davidson แต่ไม่รู้ว่าของรุ่นอะไร
ครับผม
แล้วก็แฮนด์ยกสูงขึ้นมาปกติแฮนด์จะต่ำเดิมๆแฮนด์จะต่ำแล้วก็มี
อ๋อ
อ่าชิว
ชิล
ของอะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อันนี้จะสังเกตได้ว่า V-Star เนี่ย เข็ม Drag Star จะเป็นกิโลเมตรอันนี้เป็นเป็นไมล์
อ๋อเป็นไมล์
ใช่ครับแล้วก็มีกิโลเมตรข้างล่าง กิโลเมตร
แล้วไอ้ข้างหลังนี้ติดเพิ่มหรือเปล่าครับเนี่ย
ข้างล่างนี้ติดเพิ่มมา ของอะไรไม่รู้ต้อง
อ๋อต้องรอเจ้าของรถมาให้สัมภาษณ์
งับ
บรรยากาศ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรครับเนี่ย พี่
ครับฮะ
ครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
สักหนึ่งครับ
สักหนึ่งทริป
ครับ
อ่า วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
มาตอนนี้เรามาอยู่บูกาลังครับ
บูการัง
เป็นคาเฟ่ใหม่
อ๋อ เป็นคาเฟ่ใหม่ของกาลัง
ใช่ครับผม ก็มาหารักแท้กันที่นี่ครับ
อ่า อ๋อ เขามาหารักแท้กันที่นี่
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ก็เจอ
ฮะ
เจอกันทั้งนั้น
ยังไม่เจอครับตอนนี้ <laughs> กำลังจะเจอ
อ๋อครับ เอ้ on air ได้ไหมนี่ นี่ก็เป็น
กะ
meeting เล็กๆของ อ่า ของอะไรนะครับ
ของกะลาสีครับ อินพังงา
อ่าพังงา ก็คือเราแยกออกมาจากสงขลาแต่ว่ายังอยู่ด้วยกันอยู่แต่ว่าเราแยกออกมาหาสมาชิกเพิ่ม
ครับ ครับอันนั้นเป็นกลุ่มใหญ่ครับสงขลา
ใช่ไหมครับ อ่า
เดี๋ยวเรา
แบบเป็นแม่
ย่อยย่อยออกมา
อ่า เราเป็นลูกย่อยออกมา นี่ อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
ตำแหน่งครับ
ตำแหน่ง แปลว่า
ไอ้ ต้นเรือครับแต่ว่ากลุ่มผมจะเอาแบบตำแหน่งแบบคล้ายๆบนเรือ
อ๋อใช้คล้ายๆบนเรือ
อย่าง ประธานกลุ่มเป็นกัปตัน
กัปตัน กัปตัน
อันนี้ผมอ่านไม่ออก
อ่า ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
น้องที่ไหนวะ
อันนี้นะครับพังงาไทยแลนด์
มานวดยาง
กาลาสี
สักสามกิโล
อันนี้ก็จะเป็นชื่อ
เรือ
ชื่อในกลุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่
เอาแล้วทีนี้
จะต้องไปแล้ว
อ่ะ
สวัสดี
พอดีนี่มาทำงานด้วยครับมาทำงาน
อ๋ออันนี้มามาทริปแล้วก็ดูงาน
ฮะ คือดูที่ร้านอยู่ครับเดี๋ยวต้องต้องรีบ
ก็คือพอลูกค้าเข้าปุ๊บ
เดี๋ยวก็ต้องวิ่งปั๊บครับ
วิ่งปั๊บเลยถ้าไม่ไปก็คือไม่ได้มาแล้วทริปหน้า
นั่ง อ่า คือ ปลายทางอยู่ที่ไหนไม่สำคัญครับ อยู่มันอยู่ที่เมียไม่ให้ไป
หลักๆอ๋อ
<laughs>
<laughs> ไกลๆไม่สำคัญ
ใช่ครับผม
เอาวันนี้ให้พี่เกมแนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใครอ่าทำงานอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงมาเข้ากลุ่มนี้ได้ครับ
ครับผม อ่าเกมนะครับเกมกาดำครับผมตอนนี้ก็เป็นน้องใหม่ของกาลาสีพังงาครับอ่าได้แรงบันดาลใจจากน้องผือครับผมเพราะว่า
น้องเธอ
น้องผือตอนนี้จัดกลุ่มพังงาเป็นของกาลาสีพังงาก็เลย
ครับผม ครับ
อยากมาอยู่ทีมนี้ครับผมแล้วก็เองก็ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วครับชอบเครื่องยนต์ครับ
ครับ ระหว่างมอไซค์กับ ผู้หญิงนี่เลือกอะไรครับ
นะฮะ มันต้องมาพร้อมกันครับ
อ๋อมันต้องมาพร้อมกัน
มันต้องมีมอเตอร์ไซค์ครับจึงไปรับผู้หญิงได้
อ๋อเราก็เลยเลือกมอไซค์
ครับ ก็ต้องเลือกมอเตอร์ไซค์ก่อนครับถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์น้องไม่มา
เพราะว่าเอาไป โอเค
แล้วระหว่างซอมบี้กับ ระหว่างซอมบี้กับซอมเบิงอยู่เด้อ <laughs> ถ้าหากว่าเธอเลิกกับเขานี่จะเลือกอะไรครับ
เมียกำลังโทร พี่เดี๋ยว พี่จ่ายตังค์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดินค่อยตามพี่ไว้ได้เดี๋ยว
Surprise, motherfucker.